สวัสดีครับผมมาแกะโชว์นะครับ เป็นรุ่นมหาลาภมหาอุตม์นะครับเพิ่งปลุกเสกไปนะครับ มี2รายการมีรายการที่ 11 กับรายการที่ 12 นะครับ มาแกะกันนะครับ นี้ไม่มีโบ เป็นอัปปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับผม โคตรสวยโคตรนูนะเพ่ นี่ครับผม นี่โบน้ำเงิน ลงยาหลังน้ำเงิน แกะแล้ว สวยมากสวยมาก ต่างกันที่โบนะครับ สวยคนละแบบพี่ เก็บได้ทั้งสองพิมพ์นะครับ เลขโค้ด193เลขโค้ด193สร้างพันกว่า อันดับต้นๆอยู่ถือว่าผ่าน เลขโค้ด880สวยมากครับ ลงยาไม่มีที่ลง ไม่มีที่เว้นให้ลงแล้วสุดจริงๆนะครับ ขอบคุณครับผม